บางตาผมก็เล่นไม่ออกเหมือนกัน มันอยู่ที่ทีม แต่เมื่อกี้ทีมเราทำดี ผมชมมาลอดนะเมื่อกี้ เพราะว่ามาลอดมันขึ้นขึ้น
อ่า ขึ้นขึ้นขึ้น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ถึงตาข้าละ
เน้นตีวงโอ้โห
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อีกลืมไปแล้วโหดีนะไม่เอาเทลมา
ทำไมอะ
ตาย skill ผมเอามาแค่ skill สองแล้วผมมี flicker ผมหนีได้ คิดว่าหนีได้ แต่ปกติถ้าเอาตัวพวกนี้มาอายาเตะกับสลิม
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ วี
อ่า
ได้เปรียบ
อืม
skill หนึ่ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
up ไปเลย เพราะว่าผมจะไม่แหลม ผมบอกอันนี้ก่อนรองเท้าเห็นไหม
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ออกนี้ก่อนเพิ่มความเร็วโจมตี เพราะว่าเลเวลหนึ่งเราไม่ได้ไปฆ่าเขาอยู่แล้ว
อืมแค่
เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาอยู่แล้ว
แค่สะกิดเลือก
เห็นไหมอันนี้ดีขึ้นนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวดูตอนที่เราหมุนอะ
อ่า
มันมันทำตามที่เราบอก แต่เห็นไหมเนี่ย กว่ากว่ากว่ามันจะตีอ่ะ มัน delay ไปประมาณเกือบสองวิโคตรช้า
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
โคตรช้าโคตรหน่วงเนี่ย เพราะไอ้ตัวเนี้ย ถ้ามันตีแล้วมันจะตีเร็ว
อืม
มันจะเก็บ stack ไปเรื่อยเราก็เล่นไปเรื่อยคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะโดดมา ถ้ามันเคลียร์ creep เสร็จ
อืม
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
แค่นั้นเองไม่ยากเราก็ตี เราก็ตีมัน เราก็ตี creep ให้มันหิวแล้วเราก็เตือน แค่นี้ เรา creep เลือดเต็ม เพราะว่ามันไปตรงกลางหมดละแล้วเราก็ตี ตี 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 ตีเงี้ยไป อุ้ยมันเงินสามแล้วว่าโอ้โห
เฮ้ย
โคตรเอ๋อ
โคตรไวอ่ะ
ไม่ต้องไปตามมันนะเมื่อกี้เราฆ่ามันไม่ได้ อย่าอย่าหลงละเริง
อืมอย่าแหลม
อย่าหลงละเริงนะเมื่อกี้ มันหลอกเรา
อืม
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
เอ้าเดินไปตรงนี้
นอนได้ทั้งวัน
งงเลยเดินไปทางนู้นถ้ามันเดินมาตรงนี้ได้ฆ่านะนะเมื่อกี้
เออ คิวเลอร์
skill skill หนึ่งก็โดน
เอาให้นัก
จริงเหรอเฮ้ยของไม่อะ
คิวคิวเลนมาคิวเลน
ใช่ เราต้องสังเกตใช่ไหม
อืม
ขนาดขนาดเมาเนี่ยยังเห็นเลย
เห็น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 แค่เงา
เห็นหมดเอ้ย
ใครได้ได้นะ
เดี๋ยวมันฮิวอยู่ มันเปิด ulti แรดมาแล้วแรดมาแล้ว
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
แรดรอดว่ะเฮ้ยแรดใช้ได้เนี่ยขอเอาเลือดก่อนได้ไหม
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ระวังนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอเงินก่อนตอนนี้ขอเงินก่อน เคลียร์ creep หมดแล้วค่อยกลับแค่นั้นแหละ
อืม
An ally has been defeated.
ให้เงินเราสวย พอต้นเกม Laville มันตีเบา
ใช่ใช่
มันได้เปรียบแค่ตีเร็ว
เอาให้
ยังไม่มีของ
Ally has been defeated.
หาเงินอย่างเดียว
อืม
หาเงินเอาคีอย่างเดียว
An ally has been defeated.
เนี่ยวิ่งไปเรื่อย วิ่งเล่นวิ่งเล่น เอามาดิ มาดิ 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 โอ้โห ดูดิ บ้าบอมันจะฆ่ากูได้
แล้วเพื่อนไม่มา
มาแล้ว มาแล้ว เพื่อนมาแล้ว มาไม่ทันหรอก ป่าแล้วแม่งเดินด็อกเด็กด็อกเด็กปล่อยมัน
อืม
ถ้า ถ้า ถ้ารอก็ตายอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช่
ดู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 โอ้โห ดูเดิน ดูเดิน
แกยังจะตามไปอีกนะเขาอยู่ในป้อม
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ปล่อยแม่ง ไม่น่ารอดว่ะตอนนี้
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ไม่ไหว สองหนึ่ง
เฮ้ยล็อก
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
มันตายว่า ตายตายตายแมว
เลือดของฉันเหลือน้อย
มันกว่ามันจะทำตามที่เราบอก
ถอย Tower has
ใช้
อืม
been
เวลา
คิวเดอร์ตายไหม
destroyed. An ally has been
ยูเดอร์ไม่ตาย
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
defeated.
ป่าตาย
อี้
โคตรสวยเลย
โดนเป็นสี่สองแล้ว
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่บิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
เฮ้ย แม่ไม่ได้แอร์เลยทำได้
Enemy ultimate.
ของยังไม่มี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็รอไปก่อน อย่าเพิ่งรีบตาย นอกจากมันได้เราจริงๆอ่ะมันถึงตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมก็ไม่ได้หวังอะไรนะ เล่นยากเกมเนี้ย มีตัวล้วงเยอะ
จงภูมิใจในตัวเรา
อืม
เหล่านักล่าแห่งแสง
ดูดิ เอาเดี๋ยวโดนมันยันนี่เลย
ดูดิ เพราะว่าไอ้ไบโอมันกิ้งมายิงเราทีนึงเราเลือดเหลือครึ่งหลอด
เออใช่
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
แล้วเราเข้าไม่ถึงตัวแม่งเลย ดูดิโคตรเจ็บ
อืม
เอาให้นักสตรี
โอ้ยมวยมา มวยมา มา โอ้โห ไม่มี skill หนีด้วย
ช่วย
skill หมดอืม skill หมด ไม่งั้นรอดเราเมื่อกี้ แต่ว่าต้องรอ
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วย
ถอยก่อน
ทีมเรามัน
กัน
late game หมดเลย
ต้องรอเลทเกม
อืม
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ต้องได้ดาบดาบคีกับไอ้ไอ้กรงเล็บอ่ะมันถึงจะโอเค
ผมเพิ่งจะได้คีย์เอง
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เพิ่งจะได้คีย์เองนะ
เออ
An ally has been defeated.
โอ้โหฟิกเกอร์ยังไม่ทัน
Enemy double kill.
คิวเลนไหลจัดก็มันเอามาเกมนี้มันไม่ได้เรื่องไงเพราะว่า
ขอไวๆนะจะรีบกลับไปกินข้าว
มันเป็นเมจขาตาย
อือฮึ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่ามันจะมาอย่าเพิ่งมานะของของวัดก่อนของวัดก่อน
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัด
อย่าเพิ่งมา
อุ้ย
ไม่เหมือนตอนอยู่มิวด้าเลย
ไอโอได้นะ
นอนได้ทั้งวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโอไม่ได้ข้างหลังมันมี
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เอา ไปแล้ว
แยกออก
เห็นไหมพอป่าทำไม่ได้ทุกคนจะมาแย่งป่าหมดเลย
น่าเบื่อไม่มีใคร
อืม
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
สองอย่างเลยคือของหนึ่ง
เอาเอาแล้ว
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ไม่มีตัดเลือดอ่ะ
Enemy has been defeated.
น่าเบื่อ
อุ้ยทีเดียวสวยโอเมก้า
Shut down.
โอ้เจ็บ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 
เทพจริงเลยเรา
อืมเกือบตาย ถ้าเมื่อกี้ไวโอได้กิ้งอีกครั้งหนึ่งเราตายนะ
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
อืม
เกือบตายแม่
Enemy
โอ้โห
ง
onslaught.
เหลืออยู่สองหลอด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Enemy double kill.
โอ้โหกัน
เมื่อกี้คิวเลนไม่มานะถ้าเขาไอ้ถ้าคิวเลนมาคือตายหมดนั่นนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวคิวเลนจะมาล้วงเราในป้อมแล้วถ้าของแม่งตามตามสุดแล้ว
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
มันได้สามชิ้นจะขึ้นชิ้นที่สี่แล้วรอก่อนรอไปก่อนแล้วดูป่าเราไปทำน่าเบื่อจะไปเอาป้อม
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Your team has destroyed a tower. ระวัง Dark Slayer ให้ที
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
หาเงินเราหาเงินไปก่อนตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะ
เออ เงินก็ตามของก็ตาม
รอก่อนรอก่อน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันก็เริ่มแรงแล้ว
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ยังพอได้ไม่มีเจาะหายรอก่อนรอก่อนถ้าเห็นมันโผล่มายิงยัดไป
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ถ้าติดสักตัวหนึ่งเอ้าซีนิสวิ่งไปวิ่งไปดิซีนิสไม่อยู่ตรงนี้ดู
Your tower has been destroyed.
เออ กว่าจะมาดูดิ
น่าเบื่อว่ะไม่ซีนิสไม่อยู่ตรงเนี้ย
ดูดิ
ถอย
เออ
ไม่งั้นเก็บได้ตัวหนึ่งแล้วดูผมเกือบตายถ้าผมไม่
จงภูมิใจในตัวเรา
ฟิกหนีออกมาคิวเลนนะเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมาฆ่าเรา
เหล่านักล่าแห่งแสง
ถอยก่อน
อืม
ไม่งั้นผมก็ตายอยู่
มันต้องล้วง carry อยู่แล้ว
โอ้โหเซ็งเลยว่ะเมื่อกี้
คีปก่อน
โคตรเซ็งอ่ะเมื่อกี้ได้นะเนี่ยเมื่อกี้ไวโอเลตจะต้องตายนะเพราะว่าเซนิสยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
เอาให้นัก ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับ
แต่เซนิสไม่งง
Your tower has been
เออ
ไม่รอดนะ
destroyed.
เทพเฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
ได้ได้
ทำไงดีโอ้โห
ถอยก่อน
ถึงมือแล้วอะถึงมือแล้วเฮ้ยมาช่วยกูดิ
โอเมก้า
Shut
ดูดิมันไม่ควรเล่นนะแต่มันอยู่ที่
ถอย
ใจไปเลย เพราะเมื่อกี้ผมฆ่าป่ามันเสร็จใช่ไหมผมไปเอาแครี่แม่ง
ถอย Bloodbath.
อยู่
Your tower has been destroyed.
ขู่ขู่นะขู่ จะไปนะขู่ก่อน
เฮ้ยได้ป่ะโอเมก้า
เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยตาย ตาย
Enemy dominating.
หนีก่อนเพื่อนเลย
ปรับตัวและก้าวขั้น
เออ เฮ้ยโอเมก้าจะตายแล้ว
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อื้อหือทำไมกระตุกจังวะ โอเมก้าไม่ตายมันมีโล่
เฮ้ย
มาแล้ว
เอ้า เมื่อกี้โอเมก้าเหลือเลือดนิดเดียว
มันในนี่ไงมันซื้อโล่เกิดไง
เอาเหรอ
มันมีนี่มันมีสร้อยเขียวสร้อยเขียว
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ถ้ามันไม่ได้อยู่ในการต่อสู้มันจะรีเลือดเร็ว
อืม
ปล่อยมันก่อน เฮ้ย ดูก่อน ชิอ่ะสัตว์เอ้ยสมควรแพ้ ไม่ออกตัดเลือดเลยเมดไม่ออกตัดเลือดกิลเดอร์ไม่ออกตัดเลือดเลย
เออ
สมควรแพ้แล้วตอนนี้
ไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ปล่อยให้เขาเล่นไป
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เออกันให้เพื่อนหน่อย
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้โอโอเมก้า
ถอย
เดี๋ยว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 
Legendary. Enemy ultimate.
คิวเลนสัตว์เอ้ย
ฝั่งนู้นแม่งเป็นงานเลย
สัตว์เอ้ย ได้ตังค์กูบ้าง
โจมตี
คิวเลนแม่งเดินเล่นสะดวกไป
อืม
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ไม่โดน
เอาให้นัก
เฮ้ยทาร่ามา
โอ้ยช่วยกูหน่อย
รวมตัว
แม่งเอ้ย แครี่เล่นเองหนีเอง
ไม่มีใครช่วยครับ
มันไม่มีตัดเลือดมันฆ่าทาร่าไม่ได้หรอกมันบ้าหรือเปล่า
ถอย
ยืนให้ดีแค่นั้นแหละเราเพราะว่าเรามีแค่คนเดียว ที่จะช่วยเราได้
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยกลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
รอ รอเก็บตังค์ แล้วเราจะพังงานอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
เพราะว่าทาร่ามันเห็นเรา มันก็ต้อง skill หนึ่งโดดมาหาเราอยู่แล้ว มันก็ปั่น
อืม
แล้วเราก็จะติด slow แล้วเราก็ต้องตาย ถ้าเราไม่มี flicker
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าคงไป
ไม่มีการ
flicker
นอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ออกตัดเลือด
ออกตัดเลือดออกล้างให้หน่อยก็ได้เว้ยกิลเดอร์ออกล้าง แต่ว่ามันไม่ตัดเลือดให้เรา
อืม
แต่ mage อะมันต้องตัดเลือด mage ไม่ตัดเลือดเอามงกุฎทำไมวะ จะไปฆ่าใครถามก่อน
บอกมันดิ
ปล่อยมามันรู้อยู่แล้ว
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิล
ไม่รู้
ไม่บอกมันเดี๋ยวมันด่ามัน
ด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ไม่รู้
รอจังหวะมันหิว ถ้าผมมี flicker ผมก็จะไม่ตาย
การให้เพื่อนนะ
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
เอาดิ เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับ
ได้เนี่ย
เอาดิกูกูมา
Infinite Slayer has appeared.
เอาดิ
Prepare for the final
โอ้โหถ้ามันเดินไปอีกนิดนึงอ่ะผมเดินเข้าไปแล้ว
คีบหมด
ไม่เอาเสียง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 คิวเลนมาแล้ว คิวเลนมาแล้วคิวเลนมาแล้วเออโดนตันเลยเอาเข้ามา
สวย
เมื่อกี้เห็นผมจังหวะผมกดฮิวป่ะ
อ่า
เราต้องเราต้องเราต้องกดได้ทันนะ
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
สวยได้ป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
โอเคถ้า carry ตายก็คือจบ
ได้ป้อมสวย
Your team has destroyed a tower.
วิ่งได้เนี่ย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าคงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ไปได้ไปได้ไปได้ ลองสิ
skill ถอยยังไม่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอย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 
ถอย Your team has destroyed a tower.
เอาให้นัก
เห็นไหมผมเอาผมเอาให้หมดเลย
อืม
ก่อนผมจะกลับผมเอาให้หมดทุกอย่าง
แลนแลนแลนกลาง
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ไม่โดน
Shut down.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ได้นะ
จะไปเหลือคืออะไร
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
เทพจริงเลยเรา
ตายดิครับ
ตาย
Ultimate.
ตายดิตายดิโอ้โหหาจังหวะ
Kill.
flicker เมื่อกี้บ้างโอ้เก็บไวโออ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยไม่อยากจะคุยเท่าไหร่นะ
โอ้โหยังไงเรา ยังไงเรา
เฮ้ยคิวเลนมามาช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Team has destroyed a tower.
ไม่ได้ด้วยเฮ้ยห้า
เมื่อกี้เห็นเราเห็นแม้แต่ปลายเล็บแล้วเราก็ต้องตื่นตัวนะไม่งั้นเราตายนะเมื่อกี้
เออ เฮ้ยพลิกเฉย
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เห็นไหมเราต้องรอเราเดินออกมาเขาฆ่า เราได้ เอ็ม วี พี นะผม ไม่ต้องไม่ต้องด่าเรา
ดู
เราได้
จริงว่า เฮ้ยเป็นไง
มันได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วก็ดูเล่นมาขนาดนี้ดูความเสียหาย
เต็มสิบไม่หัก
โหกดกดไล่กดไล่
กดไล่เลย
ดู อ้าวคือเป็นไง
อืม
ผมว่าเห็นตัวนี้เยอะกว่า ดีทีไฟเราเยอะสุด
เออ
ที่